ความสำเร็จหรือความสุขหรืออะไรที่เราทำเนี่ยมันมันด้วยความร่วมมือมากกว่าเนาะในการทำงานทุกอย่างถ้ามันมีความร่วมมือ มันจะทำให้งานทุกอย่าง smooth ไปได้นะคะ C ซี จี ก็โอเคมากๆที่นี่นะคะ มีใจที่จะบริการ
ก็เราก็จะถือตรงที่ว่าความสุขของเราก็คือความสุขของเขาด้วย คือการที่เราได้ลงไปดูแลเขาเนี่ยเราส่งมอบความสุขและความห่วงใยให้เขา ไม่ว่าจะเป็นในรูปลักษณะใดในการยิ้มให้ในการโอบกอดหรือว่าซื้อของไปฝากนี่คือความสุขที่เรามอบให้เขาแล้วเราก็ได้รอยยิ้มของเขากลับมาค่ะ
สำหรับเรื่องผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เราเป็นนวัตกรรมของตำบลป่าแฝกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดิมเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราได้รับงบประมาณมาเนี่ยถามว่าเพียงพอไหมนะคะ ห้าพัน บาทไม่เพียงพอตั้งแต่แรกนะคะ เราก็มีการจัดทำนะคะ เอ่อ สอบถาม สอบถามก่อนว่า ญาตินะคะ แล้วก็ผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องได้รับสิ่งใดบ้างนะคะ ทีนี้ตำบลป่าแฝกเนี่ยสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องใช้คือผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ก็เอ่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งบที่เราได้รับมา ห้าพัน บาทไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็คณะกรรมการในที่ประชุมนะคะ ก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอางบประมาณที่ได้รับจากสปสช.ซึ่งป่าแฝกจะได้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถ้าสมทบด้วยจะได้ ห้าแสน บาท ก็ไม่เพียงพอสำหรับซื้อผ้าอ้อม ถ้าเอาไปใช้สำหรับผ้าอ้อมทั้งหมด เพราะว่าเราจะต้องมีแผนอื่นด้วย แผนงานที่สนับสนุนหน่วยภาคประชาชน หน่วยบริการนะคะ ป้องกันโรคอะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นเราจึงมีการคิดนวัตกรรมขึ้นมาว่าเราจะทำอย่างไรให้ผู้รับบริการหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงในตำบลป่าแฝกของเราได้รับผ้าอ้อมที่เพียงพอหรือว่ามีผ้าอ้อมใช้นะคะ เพื่อ ลดภาระค่าใช้จ่ายลดภาวะความเครียดของครอบครัวนะคะ เราก็ได้คิดช่วยกันคิดในเรื่องของนวัตกรรมผ้าอ้อมแบบ ซักได้นะคะ ก็มีการไปศึกษาดูงานของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบของเราก็เชิญท่านมาเป็นวิทยากรในการจัดทำผ้าอ้อมสำเร็จรูปแบบลดโลกร้อนนะคะ ตอนนี้เราก็มีการปรับปรุงนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นผ้าอ้อมของตำบลป่าแฝก ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากมหาลัยนเรศวรนะคะ มาเป็นวิทยากรในการปรับรูปโฉมของผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับตำบลป่าแฝกด้วยนะคะค่ะ ก็จะเป็นประมาณว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เราทำ จะเป็นเหมือนกางเกงนะคะ ที่สามารถใส่ใส่แล้วก็ซึมซับน้ำได้นะคะตัวแรกตัวแรกจะเป็น รูปแบบที่เหมือนกางเกงนักมวยนะคะ แล้วก็ สวมไปเลยทีนี้เราลองใช้แล้วนะคะ คนไข้ไม่ไม่พึงพอใจนะคะ บอกว่ามันร้อน เราก็เลยคิดคิดกันกับอาจารย์มนนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรขอคำปรึกษาไปที่คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่ามาปรับนะคะหมอก๊อฟก็มาทำในรูปแบบเหมือนกางเกง กางเกงเป็นผ้าผ้าบางๆชั้นนอกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ซึมซับน้ำได้ก็จะเป็นแผ่นซึมซับด้านในเนี่ยค่ะ ซึ่งผ้าด้านนอกนี้ก็จะเป็นผ้าเหมือนผ้าใบอะค่ะ ที่น้ำไม่ซึมไม่รั่วซึม ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นลักษณะผ้าที่มีการเย็บไม่ให้น้ำไหลซึม แล้วข้างในก็จะเป็นผ้าสำลีหรือผ้าที่สามารถซึมซับน้ำได้ อยู่ข้างในสามชั้นนะคะ แล้วก็แปะลงไปที่ตัวกางเกงผ้าอ้อม แล้วก็สวมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการนำไปใช้ในชุมชนนะคะ แต่มีข้อแม้คือผ้าอ้อมนั้นที่เราลงไปให้เนี่ย จะต้องมีการซักนะคะ จะต้องแช่น้ำยาฆ่าเชื้อก่อน อย่างน้อย สามสิบ นาที แล้วก็มีการซักแล้วก็อบตากให้แห้งนะคะ ถ้ามีการ ไม่แห้งนะคะ อับชื้นก็จะอาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แหล่งแพร่เชื้อได้ค่ะ ประเด็นหนึ่งที่เราได้ลงสอบถามเคสจริงเลยที่มีการใช้ผ้าอ้อมต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเมื่อกันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็เขาใช้ผ้าอ้อมของเราร่วมกับแผ่นซึมซับที่สปสช.แจกให้ตอนนี้ค่ะ สี่ ชิ้นละหกบาทนะคะ ก็คือเขาก็จะลดปริมาณขยะตรงที่ว่าแผ่นเสริมซึมซับมันก็จะมีปริมาณนิดหน่อยนะคะ พอพ่อหรือผู้ ผู้ติดเตียงเนี่ยอุจจาระแล้วหรือปัสสาวะนะคะ เขาก็จะมีการเอาอุจจาระไปทิ้งชักโครกแล้วก็จะเหลือแค่แผ่นซึมซับก็จะเหลือขยะเพียงเล็กน้อยค่ะ
ก็ในบทบาทของเขตนะครับ เขตเราจะดูแลทีม เหมือนกับเราเป็นทีมงานด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ในระดับเขตระดับจังหวัดหรือน้องที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ เรามีการพัฒนาให้ทางทีมมีความรู้ความเข้าใจไปด้วยกันนะครับมันมีการ ทั้ง ทางเขตพัฒนาเองหรือบางทีในในพื้นที่นะครับ มีการเชิญทางเขตไปเป็นวิทยากรนะครับ เพราะเรามีเป้าหมายมีสโลแกนของเราว่าผู้ป่วยอยู่รอดคนทำปลอดภัยนะครับ เพื่อที่จะให้ทีมรู้และเข้าเข้าใจไปด้วยกัน ทั้งเขตสองเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการระดับเขตนะครับ ที่มีตัวแทนของท้องถิ่นของอาจจะเป็นท่านปลัดท่านนายก แล้วก็น้องๆทางกองสาธารณสุขของท้องถิ่น แล้วก็ทีมของบุคลากรสาธารณสุขนะครับ สสจ สสอ หรือโรงพยาบาลต่างแล้วก็ ซี เอ็ม ในพื้นที่ นะครับ รวมทั้งน้องที่เป็นเครือข่ายภาคประชาชนในศูนย์หลักประกัน นะครับ มาจัดทำระ ระบบทำแนวทางต่างๆ เพื่อที่จะให้ เครือข่ายของเราเนี่ยได้รู้และเข้าใจแล้วก็นำไปใช้เป็นแนวทางด้วยกันนะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับกับกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นประกาศสปสชหรือกฎระเบียบของท้องถิ่นนะครับรวมทั้งกฎระเบียบของทางสาธารณสุขนะครับเพื่อที่จะทำให้ถูกต้องและนำบริการไปถึงประชาชนด้วยกันนะครับอันนี้เป็นบทบาทของของทางทางเขตที่สนับสนุนและขณะเดียวกันนะครับเราก็จะมีเรื่องของการนำสิ่งดีๆไปเผยแพร่นะครับจากพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เป็นการเสริมกำลังใจให้กับพื้นที่ที่เป็นเจ้าของที่ทำเรื่องสิ่งดีๆนะครับป่าแฝกก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับเผยแพร่ทั้งในส่วนของสปสชอย่างนั้น ป่าแฝกเนี่ยเราเคยเชิญมานำเสนอให้ทางอนุกรรมการอปสขอคมของเขตนะครับเพื่อให้ที่ทางอนุกรรมการได้เห็นภาพจริงแล้วก็ได้รับฟังจากน้องที่เป็นคนที่ทำในพื้นที่เลยนะครับว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างมีภาพสะท้อนมีอะไรอย่างอย่างไรรวมทั้งมีข้อเสนออย่างไรนะครับแล้วก็ในเวทีอื่นๆนะครับเราก็จะเชิญพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ดีๆนะมานำเสนอและเปลี่ยนเพื่อให้ท้องถิ่นหรือน้อง ซี เอ็ม ใหม่ๆได้เห็นภาพนะครับว่าเวลาที่ เรียนรู้เรื่องหลักเกณฑ์ต่างๆแล้วพอนำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีทีมที่ออกไปเยี่ยมเรามีทีมบูรณาการ นะครับแต่ละปีจะมีทีมที่ออกไปเยี่ยมเสริมพลังในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมทางสปสชเขตทีมสสจ นะครับแล้วก็ทีมศูนย์อนามัยเราจะไปด้วยกันนะครับแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงนะครับเพื่อที่จะไปไปเสริมพลังให้กับพื้นที่นะครับที่ไหนมีข้อจำกัดมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะช่วยช่วยเติมเต็มให้กับพื้นที่แล้วก็รับฟังข้อคิดเห็นประสบการณ์หรือข้อจำกัดของพื้นที่นะครับอันไหนที่เราช่วยแก้ไขได้เราก็จะแก้ช่วยกันแก้ไข ที่สำคัญเนี่ยเขตสองเราจะมีนโยบายให้ทุกอำเภอมีกลุ่ม long term care ของทุกอำเภอ นะครับที่จะมีท้องถิ่นมี ซี เอ็ม มีทางสาธารณสุขอำเภอผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือท้องถิ่นอำเภอเข้ามารวมทั้งเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะสื่อสารเรื่องข้อมูลเรื่อง ข้อมูลดีๆนะครับสิ่งดีๆที่น้องๆออกไปหรือทางผู้บริหารท้องถิ่นออกไปเยี่ยมไปให้ ไปดูแลผู้ป่วยในพื้นที่นะครับรวมถึงมีข้อจำกัดอะไรต่างๆเนี่ยก็เสนอเข้ามาแล้วก็จะได้เป็นทางทางทีมพี่เลี้ยงทางสปสชก็จะช่วยกันแก้ไขข้อจำกัดรวมถึงมีประเด็นอะไรดีๆก็จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับก็เราจะมีการคืนข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ผู้ป่วยในเขตสองเราได้รับบริการที่ต่อเนื่องนะครับ